ส่อเรื่องใหญ่ค่ะไทยแฉหลักฐานเขมรโกงระดับโลกเข้าร่วมออตตาวาเพื่อหลอกเงินนานาชาติ ว้ายดูเหมือนว่างานนี้นะคะเขมรจะโดนแฉไม่หยุดค่ะกองทัพบกออกโรงแฉอีกรอบกัมพูชาโกงเงินนานาชาติเคยเจ็บจากทุ่นระเบิดแต่ละเมิดออตตาวารับเงินมาทำลายแต่แอบใช้กับไทยค่ะกัมพูชาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดรุนแรงที่สุดในโลกผลพวงจากยุคเขมรแดงและสงครามกลางเมืองตลอดทศวรรษ 1970 ถึง 1990 ทำให้ทั่วประเทศเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งก็เคยเป็นสมรภูมิสำคัญค่ะเพื่อแก้ไขปัญหานี้กัมพูชาได้เข้าร่วมอนุสัญญาออตตาวาเมื่อปีพ.ศ. 2542 ซึ่งมีข้อห้ามในการผลิตใช้เก็บรักษาและส่งออกทุ่นระเบิดสังหารบุคคลพร้อมพันธกรณีที่จะต้องกำจัดทุ่นระเบิดในดินแดนของตนและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากัมพูชาได้รับเงินสนับสนุนจากนานาชาติอย่างต่อเนื่องเช่นสหรัฐอเมริกาจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และองค์การสหประชาชาติ ผ่านโครงการกำจัดทุ่นระเบิด และช่วยเหลือเหยื่ออาทิการสนับสนุนให้ CMAC โดยมีนายเฮงรัตนาเป็นผู้อำนวยการ และโครงการ Killing for Resource ค่ะของ UNDP เงินทุนเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยง เพิ่มความปลอดภัย และฟื้นฟูพื้นที่ทำกินของประชาชน จากข้อความดังกล่าวกัมพูชาดูเป็นประเทศที่น่าสงสารใช่ไหม แต่ไม่เลยค่ะ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดกัมพูชายังคงมีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 เป็นผลทำให้กำลังพลไทยบาดเจ็บสาหัสสูญเสียอวัยวะถึง3นายก่อนการปะทะ2นายหลังการปะทะ1นายแม้นายเฮงรัตนาค่ะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือว่า CMAC ออกมาปฏิเสธเสมอว่ากัมพูชาไม่ได้มีการใช้ทุ่นระเบิดที่พบเจอนั่นคือของไทยเพราะอยู่ในเขตประเทศไทยแต่คำปฏิเสธนี้นะคะดันขัดกับพลโทหญิงมาลีโสเจตาค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาที่ออกมาบอกว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นของเก่าและฝังอยู่ในเขตกัมพูชาแต่ภาพล่าสุดเมื่อ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่สื่อกัมพูชาได้ถ่ายลงณปราสาทตาควายนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างดีเลยว่ากัมพูชายังคงใช้ทุ่นระเบิดอยู่แม้การประชุม GBC เพื่อคลี่คลายสถานการณ์การปะทะจะสิ้นสุดลงไปแล้วแต่หนึ่งในข้อที่ไทยเรียกร้องนั่นก็คือขอให้กัมพูชาจัดการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งกัมพูชาเองไม่ตอบรับสุดท้ายนี้กัมพูชายังคงโกหกต่อนานาชาติเรื่อยๆว่าตนเองไม่ได้ใช้ทุ่นระเบิดและยังคงรับเงินจากนานาชาติเพื่อเก็บกู้เป็นสิ่งที่บอกนานาชาติได้อย่างดีเลยว่ากัมพูชายังคงโกงเงินทุกประเทศทุกๆช่องทางที่มีโอกาสสมกับเป็นประเทศ Scambodia ทุ่นระเบิดแม้อาจจะได้เปรียบในสนามรบระยะสั้นแต่ส่งผลต่อประชาชนในระยะยาวค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านเพจ Army Military ค่ะก็ยังได้เผยแพร่คลิปทหารเขมรพาเที่ยวชมฐานปฏิบัติการของตนเองที่ถูกทำลายโดยกองทัพไทยเมื่อสัปดาห์ก่อนด้วยนะคะจนได้รับความเสียหายอย่างหนักไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
បងប្អូនអើយណាថ្ងៃ24ថៃវាយខ្មែរយើងនេះផើតចំសាក់ក្រោខ្ញុំឥឡូវខ្ទាតពេញនឹង ហើយអស់ហើយខ្ទេចខ្ទីអស់សង្គ្រាមឲ្យតែមានសង្គ្រាមខ្លាយខ្ទេចមកភួយនឹងឬដាក់មកកន្លែងហ្នឹងនេះផើតដៅគ្រាប់នេះកន្លែងតង់កន្លែងគ្រែកន្លែងគ្រាប់ធ្លាក់នេះនេះចំកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំឆ្កឹះបានក្បាលគ្រាប់អស់មុងក៏លហើយតង់ក៏លហើយនេះឥឡូវអត់មានតង់ដេកទេដេកចងរឹងក្អមឈើដាក់ប្រក់អាវភ្លៀងទេឥឡូវលហើយអស់។
อย่างไรก็ตามค่ะนอกจากนี้นะคะทางทัพภาคที่2ค่ะก็ยังย้ำปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติขอให้ประชาชนเฝ้าระวังไทยกัมพูชาติดตามหน่วยงานความมั่นคงเป็นหลักโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญของสถานการณ์ถึงวันที่8สิงหาคมว่าปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองไม่มีการปะทะฝ่ายเรายังคงเตรียมพร้อมและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงของการประชุม GBC ที่ผ่านมาขอเน้นย้ำว่าปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติขอให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์จากหน่วยงานความมั่นคงเป็นหลักค่ะ